สวัสดีครับ มาพบกับช่องบ้านสวนอินทสากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 2566 ผมจะพาท่านไปชมกิจกรรมดีๆของจังหวัดนครศรีธรรมราช เกี่ยวกับการน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบโคกหนองนา มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่อยู่กันอย่างสอดคล้องกับธรรมชาตินะครับ ที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่และยังสามารถสร้างความสมบูรณ์ สร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับให้กับชาวบ้าน ซึ่งวันนี้ มี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นายอภินันท์เผือกผ่องนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมคณะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ปลูกสำนึกรักสามัคคี ชาวนครศรีเป็นคนดี มีวินัยภูมิใจในชาติ ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านสวนเอียดนุ้ย หมู่ที่ 3 ตำบลนาเหรง อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายมงคลภักดีสุวรรณ นายอำเภอนบพิตำ และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้เข้าร่วมอบรมให้การต้อนรับในครั้งนี้ ครับเราไปรับชมกิจกรรมบางช่วงบางตอนกันนะครับ
วันนี้นะครับการนี้โครงการเราจังหวัดกับภาคเช้าจะเป็นภาคทฤษฎี
มันจะมีไอ้โน่นอีกอันนึงนะปลูกได้นี่ต้อง
ภาคปลายเป็นภาคปฏิบัติ ภาคเช้าเราเรียนรู้เรื่องสถาบัน เรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรียนรู้ที่การติดพวก
อ๋อเลย ตะวันเลยเนาะ
ใช่ไม่ใช่ ถูกบังคับมาดี
คือเราพยายามย้ายไปที่ว่างนะ ใช่ไหมพยายามใช่
ก็ได้ป่ายาค่ะปลูกยางไม่ใช่หมายบ้าน
นี่เมื่อไหร่นี่ก็ต้องปลูกเยอะปลูกเยอะ
เนี่ยค่ะ
นี่ตอนเรียงนี่ต้องปลูกเยอะนี่ต้องเรียงนี่
มักจะด้วยงานถ้ามีงานก็ความรู้บ้านนะเพื่อจะเอานี้ไป
อ๋อโอเคโอเค
ครับไม่โต
ดีเลยดีเลยดี
ลูกว่าลงต้องลงก้องครับลงก้องลงก้องลง
นี่อยู่ที่นี่เขาเองกินได้ไหม
กับน้อง ครับเนี่ย
ได้
กับหยดนั่นกับน้องที่
ใช่ใช่
หลายลังเลย
ได้ใส่ลูกได้
ได้ นี่
ตัง ยกเลยนะนั่ง
ไม่ได้
แต่ถ้าโบนี่ตักไม่ได้
ใช่ไม่ได้วิ่งนะ
ตัวออกมาอยู่ข้างนอกนี่มันจะติดไง
ถ้ามันยกมันหนักเลยไหม
มันตรงกว่านี้
แต่ยกเบาเนี่ยไม่ต้องไปเก็บมัน
มันมีตักไอ้ตู้เข้าไปทำลาย แต่นี้มันไม่ออกมาขนาดนั้นแต่ว่ามันติด
ปกติสละเนี่ยมันต้องผสมเกสรเอง เราก็ว่าแกเนี่ยมีผึ้งอยู่300รัง แกให้ผึ้งนี่มาผสมเกสรให้ก็เลยไม่ต้องผสมเอง นี่ก็คือชาย ธรรมชาตินะด้วยแต่เราไม่ต้องนั่นเอง น้ำหนักเยอะว่ะพี่ โอเค ได้ โอเค อันนี้ข้ามกินไปเลย
ไม่ใช่ค่ะ
ข้ามไม่ได้ข้ามว่าง
ข้ามกัน
อ๋อข้ามยาว
โยนมันก็กินได้
อ๋อโอเค มาอยู่นี่น้ำหนักขึ้นจากนั้น 7-8 โลได้ทุกเลย ปักพวกมาบ่อยนี่แต่ว่าปักพวกมาเกือบทุกวันที่จวด
นี่น้ำอะไรน้ำปุ๋ยอย่างนี้ที่
น้ำปุ้ยนี่เอาน้ำนี่ไอ้น้ำมะค่ะ
น้ำ โอ้ย
นี่น้ำนี่ค่ะน้ำ
อ๋อเนาะ
น้ำมักเราไม่มีกลิ่นน้ำมักไออินทรีย์ตั้งเขาได้
ของบ้านจริง
ไม่เปิดจุกเดียวโอ้เปิดจุกครับต้องเปิดจุกก่อนครับ